ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กันในช่อง Dark Room เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาสอนการบล็อกนะครับผมบล็อกที่นี้คืออะไรนะครับผมก็คือบล็อกคนที่คอมเมนต์แบบกวนๆในช่องเราหรือว่าแบบคอมเมนต์มาเป็นสแปมอะไรพวกนี้ที่เราไม่ชอบนะครับผมซึ่งเมื่อก่อนนะครับ การที่เราจะบล็อกใครสักคนหนึ่งนี้นะครับเราต้องไปบล็อกในเว็บหรือว่าในคอม ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็ต้องเข้าไปใน Google Chrome นะครับผมแล้วก็เปิดเว็บไซต์เดสก์ท็อปนะครับซึ่งมันทำหลายขั้นตอนแล้วก็ยุ่งยากมากเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำในแอป youtube เลยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมถ้าผมจะบล็อกคนนึงนะครับ อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่จะแบบจะให้บล็อกแบบให้เขาหายไปจริงๆนะครับผมก็คือคอมเมนต์นี้นะครับผมสมมติว่าผมไม่ชอบคอมเมนต์นี้หรือว่าคนนี้นะครับผมผมก็เข้าไปที่ช่องเขานะครับ แล้วก็ให้สังเกตอ่าจุดสามจุดตรงตรงมุมขวาบนสุดเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปนะครับผมมันจะมีคำว่าแชร์แล้วก็บล็อกผู้ใช้นะครับผมก็ให้ทุกคนกดคำว่าบล็อกผู้ใช้ไปเลยนะครับผมก็บล็อกไปเลยโอเคนะครับผมก็กดคำว่าบล็อกไปอ่าเท่านี้มันก็จะบล็อกนะครับผมบล็อกผู้ใช้นะครับผมแล้วก็สมมติว่าถ้าเขามาขอให้เราเออเลิกบล็อกเลย หรือว่าเราอยากจะเลิกบล็อกเขาเองนะครับผมก็ให้ทำเหมือนเดิมนะครับผมก็กดไปที่จุดสามจุดด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็ให้กดคำว่าเลิกใช้เอ้ยเลิกใช้แบบทุยเลิกบล็อกผู้ใช้นะครับผมก็กดไปเหมือนเดิมนะครับ ก็กดไปเลยเลิกบล็อกผู้ใช้ แล้วก็เลิกบล็อกนะฮะซึ่งเท่านี้เขาก็จะกลับมาอยู่ในช่องเราเหมือนเดิมนะครับผมก็แค่นี้นะครับผมซึ่งมันง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมซึ่งจะทำคลิปดีๆ หรือว่าคลิปอะไรมั่วซั่วที่อยากทำลงให้ดูเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมรีวิวหรือว่าท่องเที่ยวอะไรก็สุดแต่ผมอยากจะทำลงนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับผม